พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับคุณป๊อก
สวัสดีครับพี่เนตร
สวัสดีครับนี่น้ำเสียง ต้องบอกก่อนเลยว่าน้ำเสียงนี้ สุพรรณราชบุรีกาญจนบุรีจังหวัดไหนเอ่ย
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีนะเสียงเป็นเอกลักษณ์ดีชอบชอบชอบ อ่ะน้องป๊อก ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอากาศเป็นยังไงบ้างที่โน่น
ครับผม เมื่อตอนเย็นนี่ฝนตกไปครับ
เออฝนตกนะก็ทำให้รู้สึกเย็นขึ้นถูกไหม
ใช่ครับ
เออเออเดี๋ยวพี่เนตต้องถามก่อนว่าน้องป๊อกไม่เคยไปเล่า ที่ไหนมาก่อนเลยถูกไหม
ถูกครับไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลย
อ่ะ ไม่เคยเล่าในช่องไหนมาก่อนแต่ว่าเคยเล่ากับเพื่อนๆฝูงแบบนี้ถูกไหม
ใช่ครับผม
เออโอเคโอเคตื่นเต้นไหม
ก็นิดหน่อยครับ
เออเออใจเย็นๆนะ
ผม เมื่อกี้ผมฟังเรื่องพี่หนึ่งผม หดหู่อยู่ นิดหน่อย
เห็น เห็นไหมเห็นไหม การที่เป็นนักเล่าหน้าใหม่เนี่ยพี่เนตรจะพูดเสมอว่าให้เป็นสายต้นๆเพราะว่าถ้าเราซึมซับฟังเรื่องต่างๆหลายๆเรื่องแล้วเนี่ย ทำให้เรื่องของเราบางที เราฟังแล้วมันอารมณ์นะอารมณ์มันจะเปลี่ยนไปถูกไหม
ใช่ครับ
เออเออแต่ไม่เป็นไรตั้งสติกันใหม่นะตั้งสติกันใหม่เพราะว่าเรื่องของน้องป๊อกเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นเรื่องผีเลยถูกป่ะ
ถูกครับ
เออโอเคพร้อมนะ
พร้อมแล้วครับ
โอเคเชิญเลยครับน้องป๊อกเชิญเลยครับ
คือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนนั้นเนี่ยคือกำลังทำกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียน
อืม
หนึ่งกิจกรรมเนี่ย ตอนนั้นน่ะมันเป็นคาบชุมนุม
ครับ
เด็กนักเรียนเนี่ยจะจัดได้คนละหนึ่งหนึ่งกิจกรรม
อืม
ของผมเนี่ยก็เลือกได้เป็นเรื่องผีเป็นการเล่าเรื่องผีแบบ ผีสไตล์เลย
เออ
ใครอยากเล่าก็มาเล่าเชิญมาเล่าได้เลย
ครับ
ก็ตอนนั้นก็ฟังเรื่องของพี่เนตรอยู่ด้วย
เออ
แต่ทีเนี้ยก็ พอ ทำกิจกรรมชุมนุมเนี่ย คนเนี่ยก็มาเล่าแบบมาเล่าติดต่อกันหลายคนคือห้องการเล่าเรื่องผีของผมเนี่ยคือจะอยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์
ครับ
พอต่อจากห้องวิทยาศาสตร์ไปเนี่ยมันจะเป็นห้องฟิสิกส์ เป็นสองห้องนะครับ ทีนี้ ก็เลยอ่ะ คนก็มาเล่าเรื่องผีกัน
ครับ
ก็ไปสะดุดพี่คนหนึ่ง
อืม
ซึ่งแกอยู่ชุมนุมฟิสิกส์นั่นแหละ
ครับ
แกเห็นผมแบบ ขยันในการแบบมาเข้าชุมนุมบ่อย
เออ
แกก็เลยแบบมาเล่าให้ฟัง เรื่องในย้อนเอ้ย เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2558
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ตัดต่อจากเขาแล้วนะครับ
อืม
ย้อนกลับไปปี 2558 ช่วงนั้นเนี่ยเป็น ได้สืบต่อจากพี่เขาเลยก็คือพี่ชายเขา
ครับ
เนี่ยชื่อผมให้นามว่าชื่อเอกแล้วกัน
อืม
พี่เอกเนี่ย แกเป็นคนที่ติดงาน
อืม
ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแกจะติดหมด คือแบบเป็นคนที่ขยันทำงานมาก
อืม
ก็ทำงานตามปกตินี่แหละครับทำไปปกติ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง พี่เอกเนี่ยแกจะต้อง คือมีแบบผู้จัดการเนี่ย
อืม
มาบอกแบบพนักงานทั้งหมดเนี่ย
ครับ
รวมถึงพี่เอกด้วยคือแบบว่า หาตัวแทนหนึ่งคน เหมือนแบบไปรับของที่ทางภาคใต้ใช้เวลาแค่
อา
อะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
คือเหมือนทำงานขนส่งอะไรบางอย่างแล้วก็ต้องไปที่ภาคใต้ เพื่อที่จะไปค้างแรมอะไรประมาณเนี้ยเออ
ใช่ครับผม ใช่
ครับ
แล้ว แล้วทีเนี้ยก็พี่เอกเขาก็ยกมือเขาบอกว่าผมไปด้วยคือพี่เอกเนี่ยจะไปเอาของที่ภาคใต้อยู่เหมือนกัน
อืม
ก็คือจังหวัดเดียวกันเลยจังหวัดที่เขาจะไปเอาของเหมือนกัน
ครับ
และทีเนี้ยเขาก็ ยกมือแล้วเพื่อนๆเขาเนี่ยก็ยกมือตามกันเต็มเลย
อืม
ปรากฏว่าเป็นพี่เอกก็โชคดีที่ได้ไป
ครับ
อ่า เพื่อนๆเนี่ยเขาก็ตามมาเขาบอกว่าผู้จัดการเนี่ยบอกว่ามีสิทธิ์ได้ไปแค่คนเดียวก็คือพี่คนเดียว
อืม ครับ
และทีเนี้ยเขาก็เตรียมของเตรียมอะไรไป ก็ลงไปทางภาคใต้ พอลงไปทางภาคใต้เสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่ม เขาขับรถมาเนี่ยตั้งแต่กรุงเทพ ลงมาทางภาคใต้เนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรประมาณ
อืม
3 โมงมาถึงที่นี่ประมาณ 2 ทุ่ม
ครับ
อ่ะ เขาก็ตระเวนหาโรงแรม
อา
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยโรงแรมเนี่ย เต็มหมดเลย เต็มทุกโรงแรม วนหาทางนู้นก็เต็มทางนี้ก็ไม่มีห้องทางนี้ก็บังกะโลก็ไม่มี อย่างอื่นก็ไม่มีหมดเลย
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็ตัดใจละ จะทำไงดี เขาก็เลยอ่ะ ไม่เป็นไร ขับไปอีกสักประมาณโลนึงแล้วหาที่จอดนอนเอา
อืม ครับ
ปรากฏว่าไปจอดนอนตรงหน้าร้านเป็นร้านอาหารนะพี่
อืม
ก็จอด
ครับ
พอเดินโน้มตัวลงนอน ปรากฏว่าเขามองไปข้างหน้าเนี่ยเขาเห็นป้ายเป็นป้ายสังกะสี
อืม
เขียนว่าโรงแรม
ครับ
แล้วจับใจความไม่ได้เพราะว่ามัน ป้ายพวกนี้มันขึ้นสนิมหมดแล้ว
อืม
อ่ะ ได้โรงแรมแล้วลองไปดูดิเผื่อมี ก็ขับเข้าไป ในซอยเนี่ยซอยเนี่ยมันจะเป็นซอยที่ สามารถสวนกันได้
ครับ
อ่ะ เป็นถนนแบบลูกรังสามารถสวน
อาๆๆ
ก็เข้าไปก็โยกกันไปอ่ะ ทีเนี้ยไปถึงที่โรงแรมเขาบอกว่า มองไปครั้งแรกเนี่ยเขานึกว่าโรงแรมที่ไหนได้ไม่ใช่โรงแรมพี่มันเป็นคล้ายๆแบบอพาร์ตเมนต์
อา
เป็นห้องเช่าอพาร์ตเมนต์นะพี่
ครับ
อ่ะ เป็นตึกสามชั้น
อา
เป็นรูปตัวยู
ครับ
ตรงกลางเนี่ยมีศาล
ตรงกลางมีอะไรนะ
ตรง มีศาล เพียงตาครับ
อา
อ่าตั้งอยู่ตรงกลางเลยพี่ตั้งอยู่กลางโรงแรม
ครับ
แต่ที่เนี้ยเขาก็เข้าไปวนเข้าไป ปรากฏว่าเขาก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างนี่แก่แล้วพี่
อืม
เป็นแบบวัยประมาณ60-70
ครับ
70กว่าปี เขาก็อ่ะ สงสัยจะเป็นเจ้าของโรงแรม ก็ลงไปถามก็ปิดรถก็ลงไปถามเขา บอกว่ามีห้องเช่าให้นอนไหมครับ ก็เขาก็ลังเลเขาก็แบบเหมือนคนแบบ พี่เข้าใจไหมครับเหมือนคนแบบ มีพิรุธ
อาอาม่าคนนั้นน่ะมีพิรุธ
ใช่ครับมีพิ
อาๆ
และทีเนี้ยเขาก็อ่ะ ไม่ได้สนใจอะไรนึกว่าแบบนิสัยเขาอย่างนี้อยู่แล้วมั้งก็ ขึ้นไปนอน โรงแรมเนี่ย ชั้นแรกเนี่ย จะบอกบรรยากาศเลยนะครับชั้นแรกเนี่ยเป็นชั้นที่แบบน่ากลัว ชั้นที่สองนี่จะทวีคูณไปอีก ชั้นยิ่งชั้นที่สามนี่ยิ่งทวีคูณเพิ่มเข้าไปอีก
อา
ปรากฏว่าก็อ่ะขึ้นกันไป พี่เอกเนี่ยก็ได้ชั้นที่สาม
อา
ห้อง ก็ต้องขึ้นลิฟต์กันไปเพราะว่าขึ้นบันไดไม่ไหวเพราะของมันเยอะ
ครับ
อ่ะก็ขึ้นลิฟต์ พอไปจอดที่ชั้นสามปุ๊บ ก็เปิดห้องไอ้เปิดลิฟต์ออกมา ทางเนี่ยเป็นทางตรงยาวเลยพี่
เออ
ไปสุดทางบันไดหนีไฟ
ครับ
เขาก็วนหา ห้อง301 302 303 304 305ก็วนกันไปเรื่อยๆ จนไปจุดที่ห้อง310ไอ้310ไอ้310
คือห้องท้ายสุดอะพูดง่ายๆอาๆ
ใช่ครับ ก็เปิดประตูเข้าไป ในใจเขาเนี่ยเขานึกว่าห้องเนี่ย มันต้องเป็นห้องที่แบบสนิมขึ้นแบบหยักไย่ขึ้นเต็มแน่นอน เขารับประกันอย่างนี้
อืม
แต่ปรากฏเปิดห้องไปพี่ ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลย
อืม
มันเป็นห้องที่แบบ สวยมากเขาบอกเป็นสวยแบบอลัง
เออ
ตั้งแต่ที่เขานอนมาเขาไม่เคยเจอห้องแบบที่สวยแบบนี้มาก่อน
ครับ
เป็นห้องที่แบบ มีแบบ ลายแบบเต็มไปหมดเลยพี่เป็นแบบเป็นลายแบบสวยๆใช่
วอลเปเปอร์อะไรพวกนี้เต็มประดับเต็มเลย
ใช่ครับ
เออ
ห้องน้ำก็สวยห้องน้ำก็แบบสภาพดี
ๆครับ
เตียงนอนก็สภาพดีโต๊ะเต๊ะนี่สภาพดีหมดเลยพี่
อา เออ
อ่ะก็เข้าไปนอน พอเข้าไปนอนเสร็จปุ๊บเนี่ย อาม่าเขาก็อ่ะเคลียร์ตังอะไรกันเสร็จปุ๊บเนี่ย พี่เอกเนี่ยก็ต้องลงไปซื้ออะไรกินเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมีแบบ
อืม
ซาเล้งสาลี่แบบขายพวกลูกชิ้นไก่ทอดอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็ลงไปซื้อ อะไรกันเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมา ก็มา คุยอะไรกันเสร็จปุ๊บปั๊บก็ถึงเวลาที่จะต้องนอนเพราะว่าขับรถมาไกลมันง่วง ก็นอน เขาบอกว่า ตื่นมาประมาณเที่ยงคืน
อืม
เขาบอกว่าได้ยินเสียงแบบ คนทะเลาะกัน
ครับ
เสียงคนทะเลาะกันนะครับเป็นเสียงแบบทะเลาะกันเป็นแบบเหมือนผัวเมียทะเลาะกันนะพี่
เออ
ก็เขาก็ไม่ได้สงสัยอะไรเขาก็นึกว่าห้องข้างๆห้องข้างๆเขา เขาคงจะทะเลาะกันแหละ
ๆครับ
ก็เก็บความสงสัยนี้แล้วก็นอนต่อ พอนอนไปได้สักประมาณ30 นาที
เออ
เขาบอกก็ได้ยินเสียงคนเดิน ได้ยินเสียงเปิดประตู ได้ยินเสียงเปิดประตู
ประตูห้องใคร
ห้องของพี่เอกนี่แหละครับ
เออๆ
เขาบอกได้ยินเสียงเก๊ก เปิดแบบเปิดเหมือนคนเปิดแบบปกติเลยพี่แต่เป็นการเปิดที่แบบเชื่องช้า
เออ
ช้ามากๆเขาบอกช้ามากๆเขาก็คงนึกว่าเป็นอาม่า
ครับ
คนนั้นน่ะที่แบบเขาลืมอะไรหรือเปล่าลืม
อืมๆ
สบู่ลืมอะไรหรือเปล่าอ่ะ เขาก็เตรียมที่จะลุกขึ้นไปดู ปรากฏว่าเขาต้องผงะเลยพี่
เออ
เพราะว่าประตูห้องเขายังปิดอยู่เลย
โอ้
แล้วเขาก็ไม่ได้เพ้อไม่ได้ฝันด้วย
ครับ
แล้วเสียงประตูเนี่ยมันคือเสียงห้องเขาเลยเขาบอกอย่างนี้
อา
เขาก็เลยอ่ะ คงหูฝาดแหละคงแบบ อีกห้องหนึ่งหรือเปล่า
อืม
อีกห้องอื่นหรือเปล่าเขาก็เลยเข้ามานอนต่อ
ครับ
ปรากฏว่าผ่านไป5 นาทีเขาบอกเขาได้ยินเสียงแบบคนเดิน ไม่ได้เดินเลยพี่วิ่งเลย
อืม
วิ่งแบบทั่วห้องเลย
เฮ้ย
แล้วก็มา แล้วก็หายไป
ครับ
ก็นอนไปก็เคลิ้มหลับไปแล้ว ตื่นมาอีกทีตี 3เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเดิมเลยพี่เขาได้ยิน
เออ
วิ่งก็ วิ่งแบบวิ่งทั่วห้องเลย
ครับ
และ ที่น่ากลัวที่สุดเลยพี่คืออะไร
เออ
เขาบอกว่าเขาได้แบบ เหมือนคนมองเขาอยู่เขาได้แบบ ได้รู้สึกว่าเหมือนคนมองเขาอยู่
ครับ
ผ่านไปประมาณ10 วิพี่เขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนพูดว่า สักครู่นะพี่
โอ้ย มาจังหวัดสำคัญพอดี เดี๋ยว รอน้องป๊อกก่อนนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวรอสักครู่ฮะรอสักครู่ฮะ กำลังได้ยินเสียงคนพูดว่าแล้วก็ เงียบไปเลย
โอเคครับพี่
เออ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 
พอดีเขามาตามให้ไปนอน
ครับครับ
อ่ะทีนี้เขาก็
กำลังได้ยินเสียงคนพูดว่า
ได้ยินเสียงคนพูดว่า ออกไป
เออ
ออกไป ออกไป เขาก็ ด้วยความที่แบบอยากรู้ว่าเป็นใครวะเพราะว่าเขาห่มผ้าห่มอยู่ เขาก็อยากรู้ว่าเป็นใครวะ อ่ะเขาก็เปิดผ้าห่มมาปรากฏว่าเขาจ้องตาพี่
ครับ
เขาจ้องตากับผู้ชายคนหนึ่งที่มีรูปร่างดำเหมือนตอตะโก
เออ
ดำเมี่ยมเลยพี่บอกเขาบอกว่าดำเมี่ยมออกมาเลย สีแบบโอ้โหแบบไม่มีลูกตาเขาบอกเขาจำได้เลยไม่มีลูกตาเป็นกะโหลกคนเลยพี่แบบเป็นดำเมี่ยม
ครับ อืม
แล้วผู้ชายคนเนี้ยไอ้แล้ว ผีตนเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
เขาก็แบบ
เออเออเออ
ผีตนเนี่ยเขาก็แบบยื่นหน้าออกไปแล้วก็วิ่งปั๊บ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 วิ่ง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 แล้วก็วิ่งกระโดดออกหน้าต่างไปเลย
อา
หน้าต่างเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างแบบเปิดเป็นประตูเปิดได้อะพี่
ครับครับ
วิ่งแบบทะลุออกหน้าต่างไปเลย เขาอยู่ไม่ได้นะเขา
เออ
กุญแจรถวิ่งออกไปวิ่งสตาร์ทรถออกไปเลย
ครับ
เขาก็ไปหาที่นอน
อืม
ปรากฏว่าเขาก็ไปได้ที่นอนที่ เป็นจุดกลับรถ
ครับ
ที่ไว้แบบ มันจะมีแบบข้างทางที่ไว้แบบรถสิบล้อเวลาแบบตีโค้งอะไรแบบนี้มันเป็นช่องว่าง
จุด อ๋อเออเออเออ ครับ
เขาก็จอดนอนตรงนั้นแหละ เขาบอกว่าเรื่องมันจะจบแล้วพี่แต่มันก็ยังไม่จบ
อา
เขาบอกเขาเอน กำลังที่จะเอนตัวนอน
โอ้ย
เอนตัวนอน
ครับ
ก็เอนแล้วแหละ ก็จะหลับแหละ ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียง แทรกมาเป็นเสียงกล เป็นเสียงกลแบบ แบบเนี้ยเขาได้ยินเสียง
เออ เออ
ประมาณ3 รอบ
ครับ
อ่ะ ก็ ไม่รู้จะทำไงละ หลับเลย
อืม
ไม่สนใจ
อา
ไม่สนใจว่ามึงจะเป็นใครไม่สนใจละ
ครับ
ก็หลับไปพี่ พอตื่นเช้ามาเนี่ย ก็ จะต้องกลับไปเอาของที่โรงแรม
อา
ก็ไปครับพี่
ครับ
ก็ไปโรงแรมเดิมเลย ก็วนไปก็เจออาม่าคนเดิมเนี่ยยืนอยู
อืมอืม่
เขาก็ลงไปด้วยความที่เขาโมโห ลงไป จ้องตาต่อตาอาม่าเลยบอกอาม่า ห้องที่อาม่าให้ผมเนี่ย อาม่าบอกมาดีๆแล้วผมคืนเงิน
อืม
อาม่าบอกมาว่าห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เขาบอกว่า อาม่าเล่าไม่ได้หรอกลูกอาม่าเล่าไปเดี๋ยวโรงแรมอาม่าเสื่อมเสียแหละ อาม่าบอกมาเถอะผมไม่บอกใครหรอก
ครับ
ผมไม่บอกคนอื่นหรอก ก็ตื้อไปตื้อไปพี่จนเล่า เขาบอกว่า โรงแรมเนี่ย ทีแรกเนี่ยไม่ใช่อาม่าที่เป็นคนเช่า แต่เป็นลูกชายเขา เป็นลูกชายเขา วัยกำลังแบบทำงานเลยพี่
เออ
และลูกชายเขาเนี่ย ดันไปประสบอุบัติเหตุ สมองเสื่อม
เออ
ทีเนี้ยสมองเสื่อมพี่ เด็กผู้ชายคนเนี้ยคือกลายเป็นแบบเป็นเด็กออทิสติกไปเลย
ครับ
แล้วผู้ชายคนเนี้ยเขา ก่อนที่เขาจะรถล้มเนี่ยเขาขอห้องนอนห้องหนึ่ง ก็เป็นห้องเลข310แล้วพี่
อืม
และที่เนี้ยเขาก็อ่ะไปเปิดอาม่าคนเนี้ยเขาก็ไปเปิดห้องให้ลูกชายเขานอน ก็ไปเปิดให้เขานอนเขาก็เล่นอะไรตามปกติไปครับ ทุกวันทุกวันเนี่ยเขาอาม่าเนี่ยเขาจะไปส่งข้าวให้ประจำเลย
ครับ
ไปส่งไปส่งไปส่งอันนี้ลูกข้าวลูกข้าวอันนี้ข้าวเอาไป ระหว่างที่เล่าเนี่ยอาม่าเนี่ยก็น้ำตาไหลไปด้วยนะ
เออๆครับ
น้ำตาไหล แล้วทีเนี้ย มาเกิดเหตุการณ์สุดท้ายนี่ก็คือว่า ห้องข้างๆเนี่ย คือมาบอกอาม่าว่า ห้อง 310เนี่ยมีกลิ่นไหม้
อืม
มีกลิ่นไหม้แบบเหมือนไหม้การเผาขยะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งตรงแถวบริเวณนั้นไม่มีการเผาขยะเลยเพราะว่ามันเป็นป่า
เออ
เขาก็อ่ะ ก็ขึ้นไปดูกัน
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็ ถีบประตูห้องเข้าไป ปรากฏว่าเขาเห็นลูกชายเขาอะลูกชายแท้ๆของเขานอนเป็นสภาพศพแบบดำเมี่ยมเลย
โอ๊ย
ถูกเผาอะถูกเผาทั้งร่างกายเลย
เออ
ไม่เหลืออะไรเลยแต่กระดูกแหละมันแบบ ไหม้บแบบไหม้ดำๆเลยพี่
ครับครับ
เขาก็เลยแบบอ่ะ ไปเอาแบบไปเอาถังดับเพลิงมาฉีด
อืมๆๆ
เขาก็อ่ะ เก็บเคลียร์อะไรเสร็จปุ๊บ แล้วมันพีคอยู่ตรงนี้พี่
ครับ
หลังจากที่ลูกชายเขาเสียไปประมาณ3 อาทิตย์ เขาให้ช่างเนี่ยมา renovate ห้องแบบใหม่เลย
เออ
ซื้อโต๊ะซื้ออะไรเขาลงยอมลงทุนใหม่เลยเพื่อที่จะไม่ให้โรงแรมเขาเนี่ยเสื่อมเสีย
ครับ
ก็ renovate เขาก็ซื้อวอลเปเปอร์อะพี่ มาติดติดติดตามผนัง
อื ม
เพื่อแทนที่แบบ เขาไม่ได้เอาสีมา
ครับ
แทนที่เขาจะเอาสีมาแบบมาละเลงนะแต่เขาไม่เลยครับ เขาใช้งบแบบประหยัดเขาไปซื้อวอลเปเปอร์มาเลยพี่ มาติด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 เต็มไปหมดเลย
เออ
พี่เอกเนี่ยเขาก็สงสัยเขาก็ขึ้นไปดูเลยพี่ ปรากฏว่าเขาไปฉีกวอลเปเปอร์พี่ ปรากฏว่าเขาก็เห็นคราบดำๆอะคราบแบบคราบเป็นรอยไหม้อะพี่
อืมคราบไหม้เออ
ใช่ครับ เขาเห็นคราบไหม้แบบ โอ้ยแบบเต็มห้องเลยพี่
ครับ
ก็คือออกมาก็เห็นเลย เขาก็บอกว่าพี่เอกเขาก็บอกว่าอ่ะอาม่า เอางี้แล้วกันผมไม่คืนเงินอาม่าแล้วกัน ในฐานะที่อาม่าบอกผม
ผมไม่เอาตังค์คืน
ผมไม่เอาตังค์คืนแล้วกัน
เออๆ ครับ อืม
ก็เลย
ย้ายออกเออ
ออกมา แล้ว พอ3 เดือนผ่านไปเนี่ย พี่เอกเนี่ยเขาก็ต้องกลับมาเอาของ ก็คือมาผ่านที่โรงแรมเดิมเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าโรงแรมเนี่ยก็คือ ไม่มีแล้วไม่มีคนไม่มีอันนี้แล้ว
ฮะ
ก็คือถูก
ไม่มีไม่มีคนเข้าพัก
ใช่ครับไม่มีคนเข้าพักแล้วก็คือ
เออ
ถูกทุบหมดแล้วก็คือล้างโรงแรมหมดแล้ว
เออ
ตอนนี้คือไม่มีโรงแรมนี้แล้วนะครับ
ครับ
อ่ะ
อืม
เขาก็ อ่ะไปถาม ป้าที่ร้านอาหารที่เขาบอกว่าไปนอนครั้งแรกอ่ะไปนอนที่เขาจะนอนแล้ว
ครับ
เขาก็เลยไปถามป้าคนนี้ป้าคนนี้เขาก็บอกว่าเขาสนิทกับอาม่า
อืม
อาม่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เขาเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
แล้วโรงแรมเนี่ยคือแบบเฮี้ยนมาก เฮี้ยน
เออ
ในขณะที่แบบ ช่างก่อสร้างที่จะไปทุบ แบบถล่มตึกเนี่ย เขาบอกว่าเขาเจอผีกันทุกคน
ครับ
เจอผีแบบเป็นผีอาม่าเนี่ยทุกคนเลย
เออเออ
อยู่ไม่ได้เขาก็เลย ใช้ทำการแบบ เอาทีมงานแบบทั้งหมดเนี่ยร่วมกันไปขอขมาแล้วก็ถล่ม
ครับ เออเออเออ
ใน เรื่องก็มีแค่นี้ครับ
เออคืออาม่าเนี่ยไม่ได้เสียก่อนที่ พี่นี่จะไปอยู่ใช่ไหม เสียที่หลัง
คือยังไม่เสียก่อนครับคือมาเสียทีหลัง
อ๋อ
มาเสีย
โอเค เออท่านก็มาเสียทีหลังนึกว่าเสียอาม่าเป็นผีมาแล้วก็มาคุยกับเราเออแต่ที่มันพีคก็คือ สาเหตุของการไฟไหม้ก็คือลูกชายเขาจุดไฟเองถูกไหม
จุดไฟเองครับ
อ๋อก็คงจะไหม้ตรงไหม้เตียงไหม้อะไรก็คงจะ
แต่แค่
เสียชีวิตกันไปเออ
ใช่ครับ เพราะว่า
แล้ว
ตอนที่เขาเข้าไปในห้องนั้นน่ะผมไปเจอกล่องไม้ขีดเป็น
อืม
กล่องไม้ขีดอะพี่
ครับครับครับ
แล้วเขา
เออ
ตกใจเขาก็เจอเขาเจอไอ้เนี่ยเป็นน้ำมันเนี่ยเป็นน้ำมันเบนซินเนี่ย
อืม ครับครับ
เขาเจอน้ำมันเบนซินเนี่ยเป็นขวดน้ำมันเบนซินเขาดมแล้วเขาดมกินเนี่ยเป็นน้ำมันเบนซินแน่นอน
เออ ครับ เออ อ่ะโอเคฮะก็เป็นเรื่องที่มาเล่าครั้งแรกเลยเชื่อเลยเรื่องเนี้ยเรื่องดีจังเลยอ่ะแต่ว่าน้องป๊อกเนี่ยอาจจะตื่นเต้นพี่เข้าใจได้ เพราะว่าการเป็นครั้งแรกเนี่ยมันสำคัญสุดเลยการมาเล่าครั้งแรกเนี่ยเหมือนตัวพี่เองเล่าครั้งแรกก็เหมือนกันก็ตื่นเต้นมากเออเข้าใจได้เลยฟังเสียงเนี่ยรู้เลยว่าตื่นเต้นเพราะว่าตอนก่อนที่เล่าให้พี่ฟังก่อนที่จะเข้ารายการตอนโน้นอ่ะนะ
ครับ
คือพูดง่ายๆคือ <laughs> มันลื่นไหลกว่านี้ เออแต่ครั้งเนี้ยน่าจะตื่นเต้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าการมาเล่าครั้งแรกเนี่ยได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างเดี๋ยวยังไงต้องมีเรื่องต่อไปแน่ๆถูกไหม
ใช่ครับ ถูกครับ
เออ
ผม
เออ
ขออภัยด้วยนะครับเวลา <laughs> เล่าเรื่องผีมันอย่างเงี้ยผมเป็นคนอย่างเงี้ยแหละเวลาเล่าเรื่องอะไรบางอย่าง
เออ มันจะ
ผมเป็นคน ตื่นเต้นตลอดเวลา
<laughs> เข้าใจเข้าใจ เออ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 โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่ากันใหม่น้องป๊อก
แล้วแต่ผมฝากอะไรหน่อยแบบนึงครับ
นะ อ่าอ่าอ่า
ถ้าพี่หนึ่งดูอยู่นะพี่
ครับ
หนึ่งเอาผ้าเช็ดหน้ามาให้ผมด้วยนะ
<laughs> ครับครับครับ เออเออเออประมาณนี้ใช่ไหม
ได้ครับ
เออเนี่ยน้องอายุ17เองนะเออรุ่นเดียวกับลูกชายพี่เลยต้องเรียกเป็นลูกได้เลยนะเนี่ยเออเล่าเก่งเล่าเก่งนะตอนนี้เรียนหรือทำงานแล้วฮะน้องน้องป๊อก
อ๋อเรียนไปด้วยครับทำงานไปด้วยครับ
อ่าเก่งโอเคนะสู้ๆนะแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวครั้งหน้าแวะเวียนมาเล่ากันใหม่นะ
ได้ครับ
โอเคโอเควันนี้พักผ่อนนะพรุ่งนี้ไปเรียนหนังสือถูกไหม
พรุ่งนี้ไปทำงานครับพรุ่งนี้ไป
อ่าพรุ่งนี้ทำงาน โอเคโอเคอ่าขอบคุณมากน้องป๊อกเดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่ากันใหม่นะอ่าสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ครับ